สวัสดีเพื่อนๆผู้รักรถไฟทุกท่านนะครับมาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟนะ วันนี้เราอยู่กันบรรยากาศยามเช้าๆที่สถานีรถไฟธนบุรีแขวงศิริราชเขตบางกอกน้อยกรุงเทพนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าๆบรรยากาศก็จะคึกคักหน่อยๆนะมีผู้คนเนี่ยเดินทางมาทำงานนะครับผมบรรยากาศวันธรรมดานะ ทางด้านขวานะตอนนี้ก็พระอาทิตย์เริ่มขึ้นแล้วนะเป็นช่วงเวลาประมาณ 6:30 น.นะครับผมวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูบรรยากาศยามเช้าๆพร้อมกับรถไฟรอบเช้านะที่สถานีรถไฟธนบุรีแห่งนี้ สำหรับทางด้านหลังของสถานีนะก็จะมีโรงพยาบาลศิริราชนะที่เราเห็นเป็นตึกสูงๆเนี่ย แล้วก็ทางด้านล่างนะก็จะเป็นตลาดศาลาน้ำร้อนนะ ในช่วงเช้าๆเนี่ยบรรยากาศก็จะคึกคักมีพวกผักสดผลไม้ต่างๆนะแล้วก็ทางด้านนี้เนี่ยก็จะมีพวก ข้าวปลาอาหาร ขายนะครับผม ผู้คนที่เดินทางเนี่ยก็มานั่งทานอาหารกันที่นี่นะส่วนตลาดศาลาน้ำเย็นนะก็อาจจะตรงไปทางด้านขวานี้นะ เกือบถึงที่รถจรัญสนิทวงศ์เนี่ยก็จะเป็นตลาดศาลาน้ำเย็นเพราะฉะนั้นก็จะมีศาลาน้ำร้อนและศาลาน้ำเย็นนะ ครบเลยนะครับผม <laughs> สำหรับสถานีธนบุรีในช่วงเช้าๆเนี่ยก็จะมีผู้โดยสารเดินทางมาทำงานกันเป็นจำนวนมากนะ ส่วนใหญ่ก็จะเดินทางมากับขบวนรถชานเมืองที่ 352 มาลงที่นี่นะ ผู้โดยสารส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำงานแถวๆนี้บางกอกใหญ่บางกอกน้อยหรือว่าอาจจะเป็นโรงพยาบาลศิริราชหรือว่าสนามหลวงนะครับผม ถือได้ว่ามีความสะดวกนะข้ามเรือไปก็ถึงแล้ว เพราะฉะนั้นรถไฟเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคำตอบสำหรับ ผู้ที่ทำงานในหลายท่านนะ ส่วนริ้วขบวนที่จอดอยู่ด้านหน้าผมเนี่ยก็เป็นริ้วขบวนรถธรรมดาที่ 255 ธนบุรีหลังสวนนะครับผม ซึ่งก็จะออกจากสถานีธนบุรีในเวลา 7:30 น.นะฮะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็จะไปรอชมรถไฟในช่วงเช้าๆกันนะครับ อันนี้ก็คือรถจักรสับเปลี่ยนประจำย่านสถานีธนบุรีนะคุณปู่ GK 4014 ซึ่งผมเนี่ยมาสถานีธนบุรีตั้งแต่ปี 60 นะผมก็เจอเขาแล้วนะครับผมตั้งแต่สมัยสียังเก่าๆอยู่เลยนะ คุณปู่ก็ถือได้ว่าแม้จะเก่าแต่ก็ยังแข็งแรงนะครับผมยังคอยทำหน้าที่สับเปลี่ยน ดุดันนะครับดูฟังเสียงเครื่องนะครับผม ตอนนี้คุณปู่เนี่ยก็สแตนบายที่จะรอทำหน้าที่ต่างๆนะ ในย่านสถานีธนบุรีแห่งนี้
ผู้โดยสารโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ ในชานชาลาที่ 1 จะมีรถจักรดีเซลวิ่งผ่านนะครับโปรดใช้ความระมัดระวังด้วยเพื่อความปลอดภัยอย่าเพิ่งข้ามในรางที่ 1 และอย่ายืนชิดขอบเส้นสีขาวนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับตอนนี้นะรถจักรดีเซลที่ทำขบวน 255 เนี่ยก็กำลังจะวิ่งผ่านในชานชาลาที่ 1 เพื่อเข้ามาต่อขบวนในชานชาลาที่ 2 นะฮะ เป็นหัวรถจักรอันสตอม เท่าที่มองเห็นเนี่ยน่าจะเป็นเครื่องแคทนะครับผม
ผู้โดยสารเดินข้ามไปมาโปรดระมัดระวังด้วยนะคะ จะมีรถจักรดีเซลวิ่งผ่านชานชาลาที่ 1ค่ะ
โหหวีดเพราะมากนะ 4214 ตอนนี้นะก็ เลี้ยวเข้าในชานชาลาที่ 2 แล้วเดี๋ยวก็จะถอยเข้ามาต่อขบวนนะอันนี้เลี้ยวขบวน 255 ธนบุรีหลังสวน ตอนนี้ 4214 ถอยเข้ามาแล้วนะ ค่อยๆถอยเข้ามาอย่างสวยงามนะ <laughs> เนี่ยสีสันสดใสพร้อมกับแดดในยามเช้าๆนะครับผม ฟังเสียงเพราะๆของเครื่องยนต์แคทนะ ตอนนี้ก็ทำการต่อขบวนเรียบร้อยนะ แล้วเดี๋ยวก็รอเวลาออกในเวลา 7:30 น.เสียงแคทเตอร์ปิลล่านี่ก็เป็นเสียงที่โดยส่วนตัวผมนะส่วนตัวผมนี่ก็ชอบมากๆนะครับผม มันนุ่มนวลนะแล้วก็บวกกับความทรงพลังนะ สำหรับรถไฟในช่วงเช้าที่ธนบุรีเนี่ยก็จะมีจำนวน3ขบวนด้วยกันนะโดยที่ขบวนแรกเราจะมาชมรถชานเมืองที่352ต้นทางสถานีราชบุรีปลายทางสถานีธนบุรีนะ ตอนนี้ได้เข้าในชานชาลาที่1แล้วนะครับ รถจักรที่ทำขบวนก็เป็นอัลสตอม4307
ผู้โดยสารเดินข้ามไปมาโปรดระมัดระวังนะคะจะมีขบวนรถเข้าชานชาลาที่1ค่ะ
สีสวยมากนะ4307เครื่องเดิมๆนะครับ
ก่อนที่จะผ่านบริการขบวนรถ เมื่อของสัมภาระของท่านที่นำมามันลงถูกต้องครบถ้วนค่ะ
นี่นะครับก็พร้อมกับบรรยากาศผู้คนเนี่ยเดินทางมาทำงานในช่วงเช้าๆลงจากขบวนรถนะ ตอนนี้รถจากอัลสตอม 4307 เนี่ยก็ได้ปลดออกจากริ้วขบวน 352 แล้วนะครับผม มุ่งหน้าไปเก็บที่โรงรถจักรธนบุรีซึ่งอยู่ทางด้านหน้าผมนะ นี่นะครับริ้วขบวนตอนนี้ว่างเปล่านะครับผมผู้โดยสารก็ลงรถกันเกือบจะหมดแล้ว แต่ตอนนี้คุณปู่นะ 4014 เนี่ยก็ standby เตรียมที่จะมาลากริ้วขบวน 352 เนี่ยไปเก็บในย่านสถานีธนบุรีนะ ตอนนี้ปู่นะครับก็ดึงริ้วขบวนรถธรรมดาที่ 257 ธนบุรีน้ำตกออกมาจากย่านแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำยังไงต่อนะครับ ตอนนี้คุณปู่ 4014 เนี่ยพร้อมกับริ้วขบวน 257 กำลังจะถอย เข้ามาแล้วนะ คาดว่าน่าจะต่อกับริ้วขบวน 352 แล้วก็ลากไปเก็บแล้วถึงจะลากริ้วขบวน 257 ออกมาอีกทีนะเพื่อมาตั้งขบวนนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็ยืนอยู่ตรงป้ายนะครับผม ก็กำลังทำการลากริ้วไปเก็บนะ ตามที่ผมบอกเลยนะ <laughs> ริ้วขบวนรถชานเมือง 352 ราชบุรีธนบุรีตอนนี้ได้ถูกลากเตรียมที่จะเข้าไปเก็บในย่านแล้วนะ สวยงามครับ สวยงาม ตอนนี้นะครับขบวนรถธรรมดาที่ 255 ธนบุรีหลังสวนก็ได้เวลาที่จะออกจากสถานีธนบุรีแล้วนะ สำหรับหลังสวนนะก็เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดชุมพรนะครับผม ขบวน255วันนี้รู้สึกว่าบรรยากาศการโดยสารเนี่ยก็จะโล่งนะ <laughs> ด้านท้ายก็มีตู้สีเขียวนะไปแล้วครับสุดยอด เมื่อขบวนรถเนี่ยออกจากสถานีธนบุรีไปแล้วก็จะจอดที่อยู่รถจรัญสนิทวงศ์แล้วก็ที่อยู่รถบางระมาด สถานีชุมทางตลิ่งชันนะ สำหรับตอนนี้นะก็จะเป็นการถอยริ้วขบวน257เข้ามาต่อกับรถจักร GEK 4026 ที่รอทำขบวนนะ ตอนนี้ก็ต่อขบวนเรียบร้อยนะสำหรับขบวน257เนี่ยจะออกจากสถานีธนบุรีในเวลา 7:45 นะ เพื่อนๆครับและสำหรับขบวนสุดท้ายในคลิปนี้นะก็เป็นขบวนรถธรรมดาที่257ธนบุรีน้ำตกเป็นรถไฟที่ไปกาญจนบุรีนะ เป็นคำตอบสำหรับหลายๆท่านที่ต้องการจะเดินทางไปท่องเที่ยวสะพานข้ามแม่น้ำแควหรือว่าถ้ำกระแสน้ำตกไซโยกน้อยต่างๆนะครับผม สามารถที่จะเดินทางไปกับขบวนนี้ได้นะ ตอนนี้ขบวนรถก็จะได้เวลาออกจากสถานีธนบุรีนะ คุณปู่นะชักหวีดแล้วจะฟังเสียงคำรามนะครับ วันนี้ขบวน 257 ก็โล่งเช่นกันนะ สังเกตได้ว่ามีฝรั่งเนี่ยเดินทางไปกับขบวนนี้ เส้นทางสายนี้เนี่ยหรือเส้นทางที่เราเรียกกันว่าสายมรณะเป็นเส้นทางเสน่ห์นะไปแล้วครับ ก็สำหรับป้ายต่อไปนะที่ออกจากธนบุรีไปแล้วก็จะจอดที่รถจรัญสนิทวงศ์ ที่รถบางละมาดแล้วก็สถานีชุมทางตลิ่งชันนะครับตลอดจน ปลายทางนะครับผมสถานีน้ำตก สำหรับคลิปในวันนี้การพาชมรถไฟในช่วงเช้าที่สถานีธนบุรีนะก็มีจำนวนทั้งสิ้น3ขบวนด้วยกันนะครับผมขบวน352ขบวน255แล้วก็ท้ายที่สุดขบวน257นะก็ได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะ วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับเราพามาชมกันที่สถานีธนบุรีนะในช่วงเช้าๆอาจจะเป็นคลิปสั้นๆแต่ก็ถือได้ว่าชมรถไฟกันเพลินๆนะครับผม และกลับมาพบกับผมจ่าบอลคนรักรถไฟได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับเช้าวันนี้สวัสดีครับ